นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถาทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้อง ผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทาง สถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะญาติโยม ตอนนี้ ก็เข้ามาสู่วันที่ 19 มกราคมพุทธศักราช 2560 แล้วนะ ถ้านับไปก็ นะวันนี้ด้วยเนี่ย <coughs> ก็เท่าอีก16วัน นะ16วันแล้ว ก็จะถึงวัน ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 นะซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้น 9 ค่ำเดือน 3 ปีวอก นะวันนี้ก็ ทั้งไอทั้งจาม นะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทั้งไอทั้งจามนะ เพราะ นะ <coughs> แต่ละฝ่ายก็ <coughs> อยาก <coughs> จะได้บุญกุศลนะเห็นได้ยินเสียงไอจามเลยนะ หายใจไม่ออกเลยล่ะญาติโยม เพราะ บรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลาย บอกว่า อยากจะไป ร่วมรอ พระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร รอหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็ร่วมรอ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่ง เป็นโอกาส เพียงแค่ครั้งเดียวนี้ อยากจะไปกัน ก็มาทักมาท้วง บอกด้วยนะ ไปเชิญด้วยนะ อยากจะไปด้วย เมื่อวานนี้ นะโยมที่มาสวดมนต์ จะเห็นนะ นายทองแท้เย็นบอนหรือหมอแปะเนี่ย นะปวดขาตั้งแต่วันจันทร์นะ <coughs> วันจันทร์วันอังคารวันจันทร์นะ ปวดขาเดินไม่ได้ จะเป็นขา ข้างขวานะ เดินไม่ได้ <coughs> เนี่ยมาไอแรงวันนี้ แล้วก็ ไปหาหมอ หมอก็ว่า เป็นโรคเกาต์นะ แกก็เมื่อวันพุธเนี่ยแกก็ จะไม่มาแล้วนะจะไม่มาสวดมนต์ แต่พอสายๆหน่อยแกก็มา เดินไม่ไหว ยกเท้าไม่ได้เลย <coughs> ญาติโยมยกเท้าไม่ได้ นะใช้ เหล้าดินสอพองทาให้แล้วก็ ยังไม่หายเจ็บนะยังเจ็บยกไม่ได้ไม่มีแรงยกขาขึ้น พอสวดมนต์จบ นะก็ ให้บอกมาสิ มีใครมา จะบอกอะไรพูดอะไร ก็ปรากฏว่าหมอแปะหรือนายทองแท้เย็นวรพูด นิ่มมากพูดเพราะมากนะเสียงดังด้วย พูดดีมากด้วย บอกว่า พวกข้าพเจ้า ปรารถนา ที่จะไปร่วม หล่อด้วย การหล่อพระในครั้งนี้ พวกข้าพเจ้าปรารถนาจะไปหล่อด้วยขอให้ ท่านที่เป็นสะพานบุญ เชิญพวกข้าพเจ้าไปด้วยนะ พวกข้าพเจ้ายังไปไหนไม่ได้ ขอให้ ทุกคน สมัครสมานสามัคคีกัน เพราะอโยธยา ที่ แตก ล่ม จนไม่สามารถจะทำให้เป็นเมืองหลวงคืนได้เนี่ย ก็เพราะ ความแตกสามัคคี บางระจัน ล่มสลายไป จนไม่สามารถจะเป็นเมืองได้ใหม่ เพราะการแตกสามัคคี ขอให้ ทุกคนสามัคคีกัน แล้วก็ร่วมบุญครั้งนี้ อย่า พลาดโอกาสที่ดีงามนะแล้วก็ หมอแปะก็ ล้มตีลังกานะล้มไปตามลักษณะของแกปกติ สักพักหนึ่ง แกลุกขึ้น ปรากฏว่าก็เดินได้ปกติแต่ยังเจ็บอยู่เท้านะ ที่ยกไม่ไหวก็ยกไหว ก็เลย เห็นอาการ ญาติโยม การ แตกสามัคคี ทำให้เมือง ล่มสลายเลยนะ ล่มสลายแล้ว ผู้ที่ทำลาย ความสามัคคี ก็ไปไหนไม่ได้ นอนอยู่ตรงนั้นแหละ ถูกแผ่นดินทับอยู่ ขยับเขยื้อนไม่ได้ ขยับเขยื้อนไม่ได้ เป็นร้อยปี พันปี เพราะบ้านเมือง ที่แตก ล่มสลาย ก็เพราะ การแตกสามัคคี การแตกสามัคคี ความเห็นแก่ตัว จะเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เอาแต่สุขฝ่ายเดียว จิตใจ เห็นต่างกันได้ แต่อย่าให้ร้ายกัน อย่าทำร้ายกัน เพราะการให้ร้ายกันนั่นแหละ ทำให้แตกสามัคคี พอแตกสามัคคีแล้ว จะสมานกันเหมือนเดิม เป็นไปไม่ได้ นะคนที่เคย ไว้ใจกัน เคยสนิทสนมกัน แต่เมื่อ ถูกยุยง จน ไม่เห็น ความดีของกันและกันแล้ว เห็นแต่ความผิดของกันและกัน นั่นแหละ ยากจะประสานได้เหมือนเดิม บ้านเมืองก็ต้องล่มสลายไป ก็เพราะ เหตุอย่างนี้ เหตุเพราะการให้ร้ายกัน เหตุเพราะการทำให้แตกสามัคคี ต้องถูกแผ่นดินทับอยู่ ไปไหนไม่ได้ รอนี่แหละญาติโยม รอ การชำระหนี้พระพุทธศาสนา นี่พระพุทธเจ้า นี่แผ่นดิน นะฉะนั้น ครั้งนี้ก็ อย่าพลาดโอกาสนะขอให้นึกถึงบรรพบุรุษบรรพชนของเรา มีโอกาสก็มา ร่วม หล่อกัน มาเขียนแผ่นทองไว้ก็ได้นะเขียนแล้วก็อธิษฐานนึกถึงบรรพบุรุษบรรพชนในแต่ละยุคแต่ละสมัย ขอให้เขามีส่วนร่วม ในการ หล่อ พระปฐมต้นนะ พระองค์ปฐมต้นเลยนะแล้วก็ หลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9เป็นการชำระหนี้ พระพุทธศาสนา หนี้พระพุทธเจ้าหนี้แผ่นดิน ซึ่งครั้งเดียวนะ บอกได้ว่าครั้งเดียวในกัปนี้เลยก็ว่าได้ ฉันอย่าได้พลาดโอกาส ส่วนญาติโยมนะที่จะเดินทางไปพร้อมกัน นะก็มา วันอาทิตย์นะวันที่5นะมาตั้งแต่เช้านะ เห็นรถเนี่ยก็จะเริ่มออกแล้วล่ะตั้งแต่โมงครึ่งไปนะญาติโยมนะ 7:30 น.ฉะนั้นถ้ามาสายนี่อาจจะไม่ทันแล้วนะ มาแต่เช้าหน่อยญาติโยมนะมา 7:00 7:30เลยนะ ไม่ต้องห่วงหรอกญาติโยมนะเดินทางเนี่ยเราเอาบุญนะเราไปเอาบุญ เร็วหน่อยนะเดินทางมาเร็วนะเจ้าหน้าที่จะได้จัดขึ้นรถ บัสขึ้นรถตู้อะไรก็แล้วแต่นะ ไม่งั้นพอออกเดินทางไปแล้วก็ไม่ทันนะ ส่วนญาติโยมจะเดินทางไปเองนะวันที่5 กุมภาพันธ์นะ วันอาทิตย์ญาติโยมก็อยู่นู่นญาติโยมโรงหล่อพระอานนท์ นะ มีสัญลักษณ์ก็คือ อยู่ตรงข้ามวัดลำพญา ซอย เทศบาล2นะ อยู่ตรงข้ามวัดลำพญาเลย อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม นะอยู่ ใกล้ๆก็มี สถานีโรงไฟฟ้า ตลาดน้ำลำพญา นะใกล้ๆกันนะเราสามารถไปจอดรถที่ สถานี โรงไฟฟ้าลำพญาก็ได้นะ ตลาดน้ำลำพญานะก็จะมี การค้าขายนะตลาดน้ำไปเที่ยวชมก็ได้หลังจากหล่อพระเสร็จ เที่ยวซื้อของกินอาหารอะไรต่างก็มีนะ ตลาดน้ำลำพญานะ สถานี โรงไฟฟ้าตลาดน้ำลำพญานะ เนี่ย ฉะนั้น ไปตั้งแต่ เช้านะ เพราะจะได้ร่วม นะถวายภัตตาหารเพลเพื่อ ทำฤกษ์นะให้ดี ฤกษ์ให้ดี นะเลี้ยงถวายพระเพล9รูป แล้วก็ เอาพระนำนะแล้วก็ มีพระ นะประจำวันทั้ง9องค์นะคือ นพเคราะห์นะทั้ง9รับ นะ พระองค์ปฐมต้นนะเพราะพลังสูงมาก แล้วก็ ลูกนิมิต9ลูกนะเป็นนิมิตหมายที่ดีงาม นะประกอบในวิธีครั้งนี้ฉะนั้นนะ อย่าพลาดโอกาสญาติโยมนะอีก16วันแล้วนะ เขียนไปเลย อธิษฐานให้ดี นึกถึงบรรพชนนะญาติโยมเนี่ย นะอาตมาเองก็ต้องไอต้องจามอย่างเงี้ยนะรับภาระ <coughs> เป็นสะพานให้ อ่ะญาติโยมนะวันนี้เท่านี้ก่อน ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญ บำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์นะอันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าววินัพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการ สร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสงค์นิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุฬามณีพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็เป็นราชพาหนะให้กับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะ ร่วมรอ นะพระบรม ปฐมศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร รอหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็รอ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเรียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเรียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะ มาร่วมสวดมนต์กัน โดยเฉพาะวันเสาร์นี้พิเศษนะญาติโยม ครบ100 วันแห่งการสวรรคตของ พระบาทสมเด็จนะพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะก็มาร่วม สวดมนต์นะอุทิศถวายพระองค์กันด้วย วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์นะประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30 <coughs> เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยม ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิ ทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้ว ในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปาทวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนนะขอให้มีความ มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยม และเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคนให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง นับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาล ปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร